อาจ้าสวัสดีมณฑการค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะทางช่องเจ๊ตู่พารวย
จ้า
เจ๊ตังคนภูไทย น้องเบล
ค่ะ
แล้วก็มณฑการพารวยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อัน
ก็คือเนาะเมื่อวานเนาะสองมื้อสองคืนแล้ว
จ้า จ้าที่เฮานอนนี่
สามคืนเป็นคืนที่สาม
สามคืนจ้า
ที่เรามาเกาะติดสถานการณ์ที่ศาลแม่ฮันนี่กับมารอบตัวเลขน้องอุ๋งอิงเนาะ
จ้า ค่ะ
เมื่อวานนี้เนาะวันที่สิบสาม
ค่ะ
เนาะจากกับมีคนเนาะเดินทางมา มารอตัวเลขเนาะอุ๋งอิงหลายหลายค่ะเนาะค่ะแต่เป็น
หลาย หลายคัก เจ๊เจ๊ตู่กับเจ๊ตังนี่แบบกะทันหันเลยพี่น้อง
เมื่อวานนี้เนาะถือว่าหลายๆท่านก็จะได้เลขปิงปองของน้องอุ๋งอิงไปแล้วเนาะ
อืมคนหลาย จ้า
วันนี้ที่จริงทีมงานสิเดินทางกลับมื้ออื่น
ค่ะ
จะพากันเดินโอ้จะเดินทางกลับเมื่อวานมึงรู้บอกผิดบอกผิดที่จริงน่ะเราจะเดินทางกลับกลับกันเมื่อวานแต่ว่ามันเมื่อยมันเพลีย
จ้า จ้า จ้า
ค่ะ
ก็เลยพากันนอนโรงแรมนอนรีสอร์ทอีกคืนนึงเป็นคืนที่สามนอนคืนแรกนอนคืนแรกกะกะบ่ฝัน
อืม
นอนคืนที่สองกะบ่ฝันแต่เมื่อคืนอีกคืนที่สามกะกะเมื่อยนำล่ะความ
เอาง่ายๆคือว่าคืนสุดท้ายสิกลับบ้าน
ความ จ้ะเฮาเมื่อยเฮาเพลียนำก็บ่ได้ไหว้พระนำต้องเว้าตรงๆเมื่อคืนนี่เพราะว่ามันเมื่อยเนาะ
จ้ะ อืม อืม จ้ะ
ก็เลยนอนนอนเลยวันนี้มาฝันเมื่อคืนนี่คืนที่สามคืนสุดท้ายที่จะเดินทางกลับบ้านบ่ได้บ่ได้ไหว้พระคืนที่สองก็ได้ไหว้อยู่คืนแรกก็ได้ไหว้อยู่วันนี้เมื่อยแห้งอาบน้ำแล้วก็พากันนอนก็นอนเนาะค่ะ
อืม
พอดีหลับไปฝันฝันเห็นพระ
อืม
แล้วก็เป็นเป็นพระที่ <coughs> ที่อำเภอของแอดเนาะค่ะเพิ่นเคารพนับถือนะคะในฝันเนาะ
จ้ะ
แล้วบัดนี้แต่แต่บ่ขอเอ่ยชื่อบ่เคยบ่บ่เอ่ยชื่อก็ได้ดอกเนาะ
จ้ะบ่ต้องเอ่ยก็ได้ดอก
ก็ก็เป็นพระล่ะค่ะที่ที่ไทบ้านชาวบ้านเคารพนับถือเพิ่นเนาะจ้ะบัดนี้งวดก่อนนี่แอดก็ทุ่มตัวเลขของเพิ่นหลาย
อืม
มักเพิ่นก็บ่ที่เพิ่นก็บ่ได้ให้ตัวเลขให้เลขดอกแต่ว่าเราจับเอาปริศนาคำบอกของเพิ่นเนาะแล้วบัดนี้ก็เลยมาแปลเป็นตัวเลขก็เลยไปลงทุนตัวเลขเพราะว่ามักบัดนี้เพิ่นมาในฝันเพิ่นเลยว่าบางหนึ่งงวดงวดบางหนึ่งบอกเลขบ่ถูกมันบ่ซั่นเราก็นั่งนบเพิ่นอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เลยว่าจ้าแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวบ่เป็นหยังวันนี้ปู่จะจะเอาคืนให้ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่าเดะนี่เราก็บ่เป็นหยังจังซี้เราก็คือว่าเราเราบ่เป็นหยังเพราะว่าที่เราลงทุนลงทุนไปเราก็บ่ได้บ่ได้คิดอิหยังมากมายจังซี้นะค่ะแต่ว่าก็หวัง
มันหยังกัน
คันบ่ถูกแล้วก็แล้วเนาะค่ะคันบ่ถูกไปแล้วก็แล้วที่ในในในความฝันของเราน่ะบัดนี้
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าเพราะเพราะเพราะปู่เพิ่นว่า เดี๋ยวปู่สิเอาคืนให้เพิ่นผันไปเปลี่ยนจากจากผ้าเหลืองจากเป็นพระเนาะ
ค่ะ
ไปใส่ชุดขาวเป็นเป็นคือปู่ชีปะขาวก็คือเพิ่นมีไม้เท้ามานำ
ค่ะ
บัดนี้ย่างขึ้นก็จั่งขึ้นเป็นศาลน้อย
อืม อืม
คล้ายๆว่าย่างขึ้นเป็นศาลน้อยเพิ่นก็อันนี้ไม้เท้าขึ้นไป
อืม
ก็เลยว่าอ้าวปู่คือเป็นจั่งซี้ในในความฝันเราก็ตกใจแม่นบ่
อืม
ค่ะ
ก็เลยว่าอ้าวปู่ปู่คือเป็นจั่งซี้แต่ว่าบัดนี้เพิ่นก็ซักไม้เท้าขึ้นไปนั่งนั่งเฮ็ดคล้ายๆไปนั่งเฮ็ดพิธีคือจั่งเราไปหาตาหาตัวเลขนั่นล่ะ
อืม
บัดนี้สักพักหนึ่งเพิ่นก็ทำพิธีของเพิ่นสักพักหนึ่งเพิ่นก็เลยฮ้องขึ้นสี่แปดสามว่าซั่นก็เลย
สี่แปดสามป๊าด
ค่ะ ชัดเจนเลย
ปู่บ่เว้า
แม่นจากที่จากที่เป็นพระแม่นบ่
ค่ะ
เพิ่นว่างวดหนึ่งบ่ถูกแม่นบ่เพิ่นว่า
เออ
งวดหนึ่งปู่บอกบ่ถูกแม่นบ่
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเลยว่างวดนี้ปู่จะเอาคืนให้
ค่ะ
อา
เพิ่นว่าน่ะบัดนี้บัดนี้เพิ่นเพิ่นก็เลยไปเปลี่ยนจากพระน่ะจากจีวรเนาะผ้าเหลืองน่ะ
ค่ะ
มันเป็นผ้าขาว
ไปเป็นผ้าขาว
อื
แล้วเพิ่นก็ซักไม้ไม้เท้าคล้ายๆย่างขึ้นไปคือจั่งเป็นศาลเป็นอิหยังนี่ล่ะบัดนี้เพิ่นก็ไปนั่งทำพิธีคือจั่งเราไปเห็น
ม ขึ้นไปในหอโรงเพิ่นน่ะล่ะ
ไปเห็น จ้า ย่างขึ้นไปแต่ว่าแฮ่งบ่รู้ว่าอยู่ไสเดะ
อืม
อืม
บัดนี้เพิ่นก็ย่างข้ามย่างขึ้นไปย่างย่างซักไม้เท้าขึ้นไปปึ๊บบัดนี้อ้าวจากเป็นพระขึ้นมาเป็นเป็นปู่ปู่นุ่งขาวเป็นปู่ชีผ้าขาวหั้นนะ
คล้ายคล้ายกับว่าเป็นพระเพิ่นก็บอกเลขบ่ได้เพิ่นก็เลยเปลี่ยนชุดนะ
นั่นล่ะในในฝันก็ฝันแปลกอยู่
ส่ำเพิ่นแปลงร่างมันจั่งบ่ผิดศีล
จ้า แม่นแม่นนั่นล่ะเจ๊ก็เลยบัดนี้เพิ่นเพิ่นก็เลยทำพอพอทำพิธีไปแล้วเพิ่นก็เลยฮ้องขึ้นมาสี่แปดสามนี่ล่ะ
เนาะ
อืม
คำที่เจ้าของได้ยินชัด
ชัดเจนมาก
แม่นแต่ว่าหรือว่าเลขเลขของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นว่างวดก่อนให้บ่ถูกแม่นบ่แต่เลขงวดก่อนเพิ่นน่ะแปดศูนย์สามเดะ
ค่ะ
อืม
เอาบ่
ถ้าถ้าเรามาตัดมันก็ยังมีแปดสามสามแปด
อืม
สี่แปดสาม
เพราะว่างวดก่อนเก็หนักจัดหนักนี่คือแปดศูนย์สามอันนี้ก็คือเว้าสู่ฟังเนาะอันนี้ก็ตามฝันเพราะว่าก็แปลกเมียขึ้นมาจำความได้ก็เลยอั่นบู๊ยฝันแล้วก็เลขยังติดอยู่ในอยู่ในอั่น
แม่น ในสมองเราอยู่
แม่นบัดนี้
ในความรู้สึก
แต่ว่าก็คือสิเว้าสิบอก เอฟ ซี เนาะปีนี้บ่มีความมั่นใจในความฝันเจ้าของ
อืม
เป็นบ่บ่รู้ว่าเป็นหยังถ้าเป็นปีที่ผ่านมา เอฟ ซี ที่ได้ที่ติดตามแอดมนตการน่ะเพิ่นจะรู้ดีปีที่ผ่านมานี่คันแอดมนตการฝันนี่เป๊ะๆเลย
อืม อืม อืม
แต่พอตกมาปีนี้เห็นบ่งวดบางนึงน่ะฝันว่ามีคนฮ้องบอกแปดสี่สี่มันก็ออกห้าห้า
อืม
อืม
แต่ว่างวดนี้สี่แปดสามแต่ แต่ว่าตามตามลัทธิปีที่ผ่านมาคันผู้ชายบอกนี่เป๊ะเลยเด้
ต้องขึ้นนำ
อันนี้เป็นปู่พร้อมแหม
แม่นบ่ แต่มันมันมันเพิ่นสักไม้คันเฒ่าขึ้นเทิงศาล
แม่นจ้ะ
นี่ล่ะ เลขสิอยู่บนหรือเปล่าหรือว่าจั่งใด
จากจากเป็นพระ จากเป็นพระ
ถ้าสำหรับมณฑการคิดว่า เพิ่นสักไม้คันเฒ่าย่างขึ้นเทิงศาล
ค่ะ
เลขชุดนี้สิเป็นบนหรือว่าสิเป็นตัวเลขขึ้น หรือว่าจั่งใดตามลัทธิเจ้าของฝัน
อันนี้ก็ก็ก็บ่รู้คือกันแต่ว่าเราก็คือทั้งบนทั้งล่างไว้โลด
บ่แล้วก็ซื้อขึ้นซื้อลงนำเนาะ
เอาเอาชัวร์ๆแต่งวดนี้เห็นบ่งวดหนึ่งงวดหนึ่งที่ผ่านมาก็เพิ่นมาฮ้องบอกผู้ชายแต่ว่าเด็กน้อยเดะเป็นเด็กน้อยผู้บ่าวงวดก่อนน่ะแปดสี่สี่มันก็ออกห้าห้าแต่อันนี้คันเป็นปู่เป็นพระปีที่ผ่านมาก็เป็นผู้เฒ่ามาบอกเป๊ะตลอดเลย
อา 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 นั่น
แต่ว่าปีนี้บ่รู้ว่ามันจะเป็นจั่งใดเนาะ
เราก็
มัน
เอาง่ายง่ายคือว่าเราก็ขึ้นไว้นำแหน่ เพื่อบ่เป็นเพื่อบ่อกหัก เพราะว่าเพิ่นเพิ่นยังบ่ทันได้เสียชีวิตนำเดะ
ก็ แม่นแต่ว่าก็คล้ายๆแต่ว่าในในฝันคือจั่งคือจั่งว่าล่ะ
เพิ่นก็ยังเป็นพระ
เหมือนว่าเพิ่นเป็นพระเพิ่นจะผิดผิดศีลแล้วก็เพิ่นก็เป็นพระที่เป็นปู่
อืม พระที่ดังที่สุด
ที่ ใช่แล้วก็ที่ไทบ้านเพิ่นเคารพนับถือ
อืม แม่น เราก็บ่สามารถออกชื่อเพิ่นได้
แต่ก็แปลกก็แปลกนะเฮามาอันนี้อยู่ตั้งศรีสะเกษเนาะอยู่อยู่ตั้งจังหวัดศรีสะเกษแล้วมาฝันคืนที่สาม
อา อา
คืนคืนที่เราจะกลับบ้านจะเดินทางกลับบ้านแล้ว ที่จริงจะกลับแต่เมื่อวานมันเมื่อยมันเพลียบ่ไหวก็เลยมามานอนนอนรีสอร์ทอีกคืนนึง
เพิ่นสงสารไทเรา
เนาะค่ะ
เดินทางมาไกล
เพิ่นน่ะ แม่นอยู่มาต่างมาไกลมาต่างบ้านต่างเมือง
ค่าน้ำมูกค่าน้ำมันก็บ่มีบ่ได้บ่
เพิ่นเลยให้โชคก่อนกลับ
เนาะ
เนาะ
อืม
เพิ่นอาจสิว่าพากันมาไกลแท้ลูก
อืม
เนาะ
มีเงินเติมน้ำมันบ่
แม่น
เพิ่นสิว่าตั่ว เพิ่นก็ให้สามตัว
เทิงค่าห้องก็นอนกันตั้งสามคืนแล้วจั่งซี้
เนาะพี่น้อง
ก็บ่แน่เนาะ
ไม่แน่แล้ว
ฮานอยก่อนบ่ ลองจาก
อาจจะ
คืนนี้ตอนเย็น
อาจจะได้อาจจะได้
ฮานอยก่อนแล้วก็ไปต่อที่รัฐบาลไทยเลย
ลองเบิ่งก่อนเนาะ
ค่าค่าค่าเราได้ค่าน้ำมันเนาะเพราะว่าวันนี้เราก็ต่างคนต่างแยกย้ายแล้ว
แม่นอยู่
เนาะ
แต่ว่าก่อนที่จะแยกย้ายเราก็ต้องไปลาแม่ฮันนี่ก่อน
จ้ะแต่ว่าก็จะไปไปศาลก่อน
แม่น
เนาะค่ะไปไปไปที่ศาลแม่ฮันนี่ก่อนกลับไปล่าเพิ่นขอพรเพิ่นให้เดินทางปลอดภัยเนาะ
ขอพรให้เดินทางปลอดภัย
แล้วหลังหลังหลังหวยออกนะคะ หลังประกาศผลแล้วเราค่อยกลับมาใหม่เนาะ
อืม แม่น
อันนี้เรากลับไปเตรียมความพร้อม
เตรียมความพร้อม
ไปเติมพลังไปพักผ่อนแล้วก็ไปเคลียร์คลิปตามตัวเลขของของของพื้นที่เราที่เราตามเนาะ
ถ้าเลขน้องอุ๋งอิ๋งหรือเลขอยู่ศาลเขานี่เราต้องมาแน่นอนล่ะ
จ้ะแต่ว่ากับกับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมตัวเลขที่แอดได้ยินชัดก็คือสี่แปดสามนะคะคันมาคันชอบก็จังคอยลงทุนนำแอดเนาะค่ะกับบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะคะ ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นทางช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตู่นะคะ น้องเบลพารวยแล้วก็มณฑการพารวยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณมนทการหลายๆนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมนทการหลายๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ
คนกับสาวทำในเด้อถามไทยมาเนาะ
ที่เขามาติดตาม รับชมเนาะพี่น้อง โอ้ท่านเอาเลขให้เบิ่งอยู่ก็เป็นเบื้อง
หนูก็ว่าเห็นตัวเลขซ้ำ
อืม
หยังจะฝ่าวเจเจ้าคือ
เอา
มันฟันได้ฟันดีแต่ละทีนี้นอนก็นอนมันก็บ่
มนทการเจ้าจับอันนี้ให้จักบาทแหน่จะสะฟ้าวหวัดดีพี่น้องข่อย
เนาะ
เอาเอาแล้ว
หลายๆเออ
เนาะ
ล่ะ
เออ จับจักบาทแหน่
เอาพี่น้องคะ
ได้แปดนาทีเก้านาทีแล้ว
อันนี้
เออ
คือจังว่า
ก็เป็น
จับคราว
เอา
ตัวเลขนะคะท่านผู้ชมคะเป็นตัวเลขแนวทางนะคะของมณฑการ
เดียว สี่แปดสามเนาะเจ้เอาเจ้เอาให้เพิ่นเบิ่งนำ
กล้องเจ้ากับกล้องข่อยมันอยู่หม้องใดล่ะเจ๊ตู่คือคนละเดี๋ยวคนละมุม
เออ จังจัง
แต่รักเจ้าแล้ว
เอานี่เด้อจ้าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ตัวเลขของมนทการ เอาไปตัดเอานำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเจตู่อยากจะบอกว่า สี่แปดสาม พี่น้องก็ซื้อขึ้นซื้อลงนำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเลขทุกตัวมีสิทธิ์หลุดมีสิทธิ์เข้า มีสิทธิ์ขึ้น มีสิทธิ์ลงพร้อม พี่น้องไปพิจารณาตัดเลนนำแปดสามสามแปด แปดสี่สี่แปด สี่สามสามสี่เนาะค่ะเนาะ เอาไปตัดเลนหกประตูเด้อพี่น้อง หรือว่าพี่น้องอาจจะเอามณฑการเพิ่นฝันว่าย่างขึ้นเทิงศาล เฮาขึ้นสาม เฮาขึ้นสามมาเป็นสี่มันก็เป็นตัวทางหน้า หรือว่าเฮาสิขึ้นจากเก้าไปเป็นเก้าสามจั่งซี้ก็ขึ้นได้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นย่างขึ้นเทิงศาลเด้อพี่น้องเด้อ เราอาจจะขึ้นหรือว่าเลขอาจจะไปเป็นบนพี่น้อง เอฟ ซี ก็เอาไปพิจารณาเอา แต่สำหรับเจตู่นี่ฝันว่าได้ขึ้นฮ้านเวทีไปคอนเสิร์ตพี่น้อง ตื่นขึ้นมาเสียงก็บ่มีพี่น้อง อ่า หังบ่ได้ตัวเลขดอก เอ้าสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ถูกผิดอย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะ รวยๆกันทุกท่านเด้อค่ะเด้อ